ฝนตกว่ามันฟ้ารั่ว ฝนดีหลาย เมื่อวานตกสองรอบ ว่ารอบค่ำรอบบ่ายนี่ตกแฮง ว่ามันฟ้ารั่วลงนี่ล่ะ <coughs> ฝนดีตั้งหัวปีอยู่ วันนี้วันที่สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มื้ออื่นวันเสาร์ มื้อฮื้อวันอาทิตย์ เตรียมงาน พี่น้องก็จักสิหลายบ่หลายดอก เพราะว่ามันสถานการณ์ โรคระบาด คนก็ย้านโรคย้านภัยนำ ทั้งเราบ่ได้จัดงานหลายปีแล้ว งานเดือนหก เราบ่เป็นงานหลายปีแล้ว คนก็บ่รู้ข่าวนำ ผู้ใดเบิ่งทางเฟซก็รู้จักอยู่ ผู้บ่มีเฟซผู้เฒ่าบ่รู้แหล้ว พี่น้องปกติก็ เสาร์ที่สอง ของเดือนพฤษภา ตรงกับวันหยังก็ซ้ำเนี่ยปกติเราจัดนะ แต่ว่าปีนี้ ตรงกับวันที่สิบห้า วันเกิดพอดี ทุกปีแต่ก่อนเราจัด พี่น้องรู้จักฮอดรอบก็มา พากันมา แต่ว่าเราบ่ได้จัดหลายปีแล้ว <coughs> ก็สิมาจัดปีนี้ ก็สิบ่ปานใดดอกคนก็สิบ่หลายคือเก่า แต่ก่อนนี่ก็หลายแล้วศาลาเรานี่เต็ม คนหม้องห้องแอมกระจกน่ะ แต่ก่อนบ่ทันแอมกระจกคนก็นั่งเต็มเลยเด้ คนประมาณ สองสามพัน พอเดี๋ยวนี้น่ะ สี่ห้าร้อยก็ถือว่าหลายแล้ว คน สี่ห้าร้อยคนก็ถือว่าหลายแล้ว แต่ว่าสถานการณ์จั่งซี้ล่ะ ทั้งคนบ่รู้ข่าวนำ คนบ่รู้จักข่าว <coughs> งานวัดเรา ป้ายก็ติดแต่อยู่ในวัดนี่ป้ายหนึ่งกับอยู่ในบ้านป้ายหนึ่ง ติดป้ายเท่านั้นล่ะบ่มีหลายดอก อันนี้คือเว้าเรื่องงาน <coughs> สองมื้อมานี่ เปิดโทรศัพท์ พ้อแต่ข่าวหลวงปู่ เบิ่งอยู่หั่นล่ะ ผู้ใดสิว่าความใดแหน่ ก็เบิ่งเขาก็เว้าแต่ความเก่ากันนี่ล่ะแต่ว่ามันก็ อดเบิ่งบ่ได้ บายโทรศัพท์ขึ้นมาได้ก็เบิ่งบัดนั้นเห็นบัดนั้น หลวงปู่ครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่เฮา เกิดเรื่องเกิดราว เบิ่งอยู่รุ่นห้าลางมื้อรุ่นจนว่าฮอดสิเที่ยงคืน สองมื้อมานี่ <laughs> รุ่นข่าว เบิ่งอยู่เพราะปานนั้นล่ะ ติดตามหลวงปู่ แต่ละตนผู้เฒ่า <coughs> บ่รู้จักว่าเขาสิมาหาเรื่องหาราวเจ้าของ เขาหุ่มกันเข้าไปยังโยนเหรียญให้เขาอยู่ว่าเอาว่าเอาว่าซั่น เขาด่าอยู่แกกๆอยู่ยืนค้ำแอวด่าอยู่ยืนค้ำหัวด่าอยู่ หลวงปู่ก็บ่รู้จักหยังมีแต่ว่าไปไปอย่ามากวนว่าซั่น <laughs> ก็ว่าส่ำนั้นนี่ ผู้เฒ่าบ่รู้จักว่าเขาสิมาเอาเรื่องเอาราวเจ้าของ เบิ่งข่าว แต่เล็ดตนสัตว์ แนวผู้เฒ่าก็บ่รู้จัก อิหยังล่ะเนาะ หมู่เข้ามาก็สิว่าจักผู้หญิงผู้ชายล่ะ ผู้ใดเคยขึ้นไปหั่นหมู่เข้ามาผู้เฒ่าก็ เป่าหัวให้ตบหัวให้ อันนั้นเป็นปกติของผู้เฒ่า สัญญายิ่งเฒ่ามาจังซั่นล่ะสัญญามันบ่เที่ยงแล้วมันบ่รู้จัก ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เห็นคลานเข้าไปใจก็คิดแต่เมตตาอย่างเดียว บ่ได้คิดอิหยัง ไผเข้ามาก็คือกัน แต่ว่าเบิ่งในคลิปเขาก็สิเจตนาแล้วล่ะ เขาก็สิมีเจตนา เพื่อที่สิทำลาย นี่ล่ะเบิ่งข่าวส่องเสพข่าวเราก็เบิ่งเอา เราก็เบิ่งเอา พิจารณาเอา หลวงปู่ครูบาอาจารย์ เราก็นับถือ หมดบ้านหมดเมืองแล้วล่ะ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดคักอยู่ บ่มันธรรมดาเด้ ตามติดตามข่าวนะ คักแน่อยู่ บ่ได้ เกรงใจหยังล่ะบ่มีสัมมาคารวะอิหยังทั้งสิ้นทั้งปวงเลย จะไปโยมเอาผู้เฒ่าคักๆได้ไหม พระพุทธปานนั้นยังผู้เฒ่ายังบ่ฮู้เรื่องว่าเขามาหยัง ยังบ่ฮู้เรื่องนี้ยังจกเหรียญออกมาแจกเขาอยู่ เบิ่งข่าวเบิ่งภาพแล้วก็สลดสังเวชใจ พระผู้เฒ่า แต่ว่าข่าวก็พวกยโสธรเขาก็บ่ยอมเหมือนกัน คนยโสไผก็สิยอมว่าซั่น <coughs> หลวงปู่เป็นที่สักการะบูชาของเขา คันไทเฮาเกิดจังซั่นมันสิอยู่ได้ติ อันนี้หลวงปู่เนาะ นี่ล่ะ จังว่าให้ฟ้าวพากัน ขวนขวาย บำเพ็ญเพียรภาวนา หนีไปให้พ้นสโลกสงสารนั่นนี่ เป็นอยู่จังซี่ล่ะ มันเป็นเรื่องของกรรม หลวงปู่เพิ่นก็สิเคยสร้างกรรมเพิ่นมาคือกัน มันก็มาสนองธาตุขันธ์เพิ่น แต่ว่าพวกมาเฮ็ดกรรมนำเพิ่นก็บ่มันธรรมดาแล้วบัดนี้ ก็สิเติบนึงอยู่ที่ เหตุสิบประการ อันที่สิบังเกิดขึ้น แก่ผู้ประทุษร้ายแก่ผู้บ่ประทุษร้ายนะมันมีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าแสดงไว้อยู่ ย่อมเกิดความขัดข้อง แก่พระราชามหากษัตริย์ ไฟป่าย่อมไหม้ทรัพย์สมบัติญาติพี่น้องย่อมถึงความวิบัติ อัตภาพร่างกายอันนี้ย่อมแตก เพิ่นบอกไว้ตั้งสิบอย่างพุ่นนะพระพุทธเจ้าแสดงไว้เหตุของการที่ประทุษร้าย ต่อผู้บ่ประทุษร้าย ขณะเขา หุ้มเข้าไปแก๊ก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 ใส่หลวงปู่ก็ยังนั่งซื่อๆบ่รู้จักแหมจิตใจก็ยังประกอบด้วยเมตตา อันนี้ล่ะมันสิเป็นโทษหลาย มันสิเป็นโทษเป็นกรรมเป็นเวรหลาย ยังเดเหรียญให้เขาอยู่ ย่อมเกิดโรคร้ายแรง ย่อมขัดข้องกับพระราชาเนี่ยอันประทุษร้ายอย่างนี้มันเหตุเหล่านี้สิเกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านี้ ผู้บ่ประทุษร้าย หลวงปู่บ่มีจิตประทุษร้ายอิหยัง เฮาก็เบิ่ง เฮาบ่เขียวภาวนาเฮาสิเป็นอยู่บ่ได้ เดือดร้อนเข้าซุมื้อแล้ว พระสงฆ์องค์เณร บ่เขียวทำความภาคความเพียรให้หนีให้พ้นไปได้ ก็ลำบากแหละต่อไปภายหน้า เพราะฉะนั้นนะต้องขวนขวาย ประกอบกระทำความเพียรของเฮาให้เร่งรีบเขา วันคืนหมดไปหมดไป กรรมต่างๆมันตามมาบ่ทัน เฮาก็สิตายหนีจาก เป็นสิ่งที่น่าคิด กรรมเนี่ยมันเป็นของที่บ่ละเว้น มีอำนาจ สูงสุดคือกรรมการกระทำเดิมของเฮานั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดกรรมมันได้ไว้กรรมก็ตาม สนองผู้นั้น อย่างบ่ต้องสงสัย ขนาดพระมหาโมคคัลลา เพิ่นเป็นผู้มีอิทธิปาฏิหาริย์เขาสิมาฆ่ามาแกล้งกับหอหนี หอทะลุหลังคาหนีไป มาพิจารณาเบิ่งแล้ว โอ้ว่าซั่น บุพกรรมกรรมเก่ามันมาฮอด เฮาเคยฆ่าพ่อตีแม่มาเฮาเคยถือเขาฆ่ามาห้าร้อยชาติแล้ว ด้วยอำนาจกรรมอันนั้น เฮาเคยฆ่าพ่อตีแม่มากับอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าสิปรินิพพาน ธรรมดาของอัครสาวกต้องนิพพานก่อนพระพุทธเจ้าว่าซั่น เพิ่นว่าพิจารณาเบิ่งแล้วอายุไขมันสิ้นแล้วก็ยอมให้เขาฆ่าเขาแกล้งเอา ทั้งๆที่หอนี้ก็ได้ ก็บ่หนี นี่แหละ กรรมมีอำนาจ เหนืออื่นใด ขนาดพระอรหันต์ก็ต้องได้รับ แต่ว่ามันได้รับแต่กายนะมันดีจังซี่เด้ ได้รับตั้งแต่ธาตุแต่ขันธ์อันนี้ <coughs> อัตภาพร่างกาย คือกรรมกระทำ กรรมสนองแต่ว่าจิตใจของเพิ่นมันเหนือกรรมไปแล้วเหนือบุญเหนือบาปเนี่ยเพิ่นอยู่เหนือไปแล้ว กายนี่ก็รับกรรมไปรับวิบากไป วิบากของกรรมกายก็รับไป ส่วนจิตน่ะบ่เอาแล้วบุญก็บ่เอาบาปก็บ่เอาแล้วอยู่เหนือบุญเหนือบาปนั่นเพิ่นเป็นจังซั่นเฮาบ่เป็นจังซั่นติอันเฮาบ่ขวนขวายบ่ฟ้าวกระทำบำเพ็ญเอาโอ้ย กรรมได้รับก็ได้รับทั้งกายทั้งใจ ครูบาอาจารย์เพิ่นรับแต่กาย นี่ก็จังว่าคันมันถูกลูกศรก็ถูกยิงตั้งแต่กายน่ะยิงถูกลูกเดียว <coughs> นายขมังธนูยิงมาเนี่ย ลูกที่แรกเสียบจึ๊บเข้าหน้าเอิกเข้านี่ ลูกที่สองยิงเข้ามาอีกก็เสียบอีกแล้วเฮาน่ะ ถือสองลูกเลย ลูกศรเขายิงมา ของพระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายเขายิงมาก็ถือลูกเดียว ยิงมาเสียบจึ๊บลูกเดียวลูกที่สองยิงมาก็แฉลบไป บ่ถือ นี่แหละเฮาเนี่ยได้รับความทุกข์จากลูกศรทั้งสองดอก ส่วนพระพุทธเจ้าพระอริยะทั้งหลาย เพิ่นได้รับความทุกข์จากลูกศรเพียงดอกเดียวคือได้รับแต่ทางกาย ทางจิตเนี่ยบ่ได้เสวยแล้ว ทุกข์บ่มีแหละ ทุกข์ทางจิตเพิ่นบ่มีเพิ่นมีแต่ทุกข์ทางกาย กายมันเป็นสมมุติ มันก็เกิดมามันก็วิบัติขัดข้อง มันมีเกิดมามีแก่มีเจ็บมีตายเป็นสมมุติคือกันกับโลกเขา แต่ว่าจิตอยู่เหนือแล้วของเพิ่น จิตเพิ่นอยู่เหนือแล้วเพิ่นบ่ได้เสวยแล้ว บ่ได้เสวยวิบากกรรมนำละจิตน่ะได้เสวยแต่กาย ของเฮาเนี่ยมันเอาทั้งกายทั้งใจ รับหมดเลย รับทั้งสองอย่าง กายก็ได้รับทุกขเวทนา กายิกทุกข์ได้รับเจตสิกทุกข์ก็รับอีกของเฮาน่ะรับทั้งสองอย่างของเพิ่นได้รับแต่กายิกทุกข์ เจตสิกทุกข์เพิ่นบ่มี เป็นอย่างซั่นล่ะหลวงปู่ครูบาอาจารย์เฮาก็คือกัน ธาตุขันธ์เป็นสมมุติมันก็วิบัติไป รูปก็วิบัติไป เวทนาสัญญา สัญญาก็วิบัติไป จื่อจำอิหยังก็บ่ได้ล่ะมันเป็นของโลกก็เป็นเรื่องสั้นเป็นคือกันเขากับเขา ส่วนจิตเพิ่นเหนือแล้ว เฮาบ่เหนือเฮาต้องฟ้าวเฮ็ดเอา ก็ทำบำเพ็ญเอาอย่าปล่อยไว้ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์จังซี่กับเฮาเฮ็ดจังใดเฮาสิอยู่ได้ติในโลกนี้ เนี่ย เฮาสิอยู่นำเขาได้ติ นี่แหละพิจารณาเบิ่งเอา ให้เห็น ธรรมะ ให้สร้างธรรมะให้บังเกิดขึ้นคือข้อปฏิบัติความภาคความเพียร เฮ็ดเอา ขวนขวายเอาก็บ่สมีผู้เฮ็ดเฮา ตายถิ่มซื่อๆมันสิหมดโอกาสก่อนเพราะว่าพญามัจจุราชเนี่ย บ่ให้โอกาสไผดอก ถึงคราวถึงกาลก็ฉุดฆ่าเอา จิตวิญญาณไป ความตายความแตกขาดแห่งชีวิตอินทรีย์ มันต้องมีแน่นอนน่ะยังบ่ต้องสงสัยกับเฮาสุคนเพราะฉะนั้นความบ่ประมาท พึงกระทำบำเพ็ญให้บังเกิดขึ้นให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนกับโตอยู่ตลอดเวลาอยู่ให้ จนเป็นปกติ อยู่ให้เคยให้ชิน อยู่ให้เป็นปกติฮอดยามหลับพุ่น เดินยืนนั่งนอน มีสติอยู่ทุกอิริยาบถ กินดื่มทำพูดคิดกระดิกพลิกแพลงอ้าปากคากถุย มีสติสัมปชัญญะพร้อมอยู่ตลอดเวลาเอาไปมายามนอนหลับก็ยังมีสติเฝ้าเจ้าของอยู่เฉยเลยร่างกายอันนี้ก็หลับไป ส่วนจิตก็บ่หลับ รู้ตื่นอยู่จังซั่น เนี่ยการภาวนาฝึกจังซี่แหละ จังสิหนีพ้นจากพญามัจจุราชคือความตายได้ หนีพ้นจากกรรม ที่สิตามสนองเฮาบ่ต้องสงสัยเฮาต้องได้เจอ กรรมต้องตามเฮายังบ่ต้องสงสัย เฮาจังบ่ฮู้จักว่าเฮาเฮ็ดหยังไว้แน่บัดนี้ เฮาน่ะบ่ฮู้เลย ว่าเฮาสร้างกรรมประเภทใดไว้ แต่ละคนแต่ละคนน่ะ เฮาบ่ฮู้จัก เฮาฮู้จักแต่ตอนเฮารับแล้วนี่ล่ะรับผลของกรรมนี่ล่ะอันเหตุแห่งกรรมเนี่ยเฮาบ่ฮู้ เฮาจื่อบ่ได้ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเฮาจื่อบ่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท กรรมชั่วๆที่เฮาเคยเฮ็ดไว้มันอาจจะให้ผลได้ ทุกขณะ มีโอกาสมันก็ให้ผล เพราะฉะนั้นให้พากันขวนขวายเฮ็ดเอาให้มันได้สนองแต่กายอย่าให้มันสนองใจเฮาเอารับพรเด้อบัดนี้เด้อ ยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมัทิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติลาโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ชาตาโลธัมมาวันตันติอายุวันโนสุขังวาลัง
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยาเตจัสสะ ดุกาโลคาปยาเวลาโสกาสตุจุปันตวา อาเนกันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตุ ชายันสินทิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภกังวุธิจยัสสวา สาตาวสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต